คุณผู้ชมคะนายแพทย์หทัยชิตานนท์นะคะได้ออกมาเตือนผู้ที่สูบบุหรี่ค่ะว่ามีความเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า มากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ นายแพทย์หทัยชิตานนท์ประธานสถาบันส่งเสริมสุขภาพไทยมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติและประธานรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาว่าด้วยการควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดเผยนะคะว่าได้มีการรายงานวิจัยผู้ที่สูบบุหรี่ทั้งบุหรี่ธรรมดาและบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์มีผลทำให้ปอดอ่อนแอส่งผลให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่ายขึ้นกลุ่มผู้ที่รายงานเรื่องนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา โดยผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานฟรานซิสโกได้ทำการทดลองในหนูทดลองนะคะพบว่า นิโคตินที่ผ่านเข้าปอดหนูทดลองมีผลทำให้ลดประสิทธิภาพการทำงานของปอดปอดกำจัดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ได้ช้าลงค่ะส่งผลให้ติดเชื้อได้ง่ายขึ้นช่วงเวลาที่โลกกำลังมีการระบาดของโรคนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่นักสูบบุหรี่ของไทยจะเลิกสูบบุหรี่เพื่อป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า และเพื่อสุขภาพที่ดี ซึ่งการเลิกสูบบุหรี่นะคะจะช่วยฟื้นฟูปอดให้กลับมาแข็งแรงและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผู้สูบบุหรี่มีจิตใจเข้มแข็งสามารถเลิกสูบได้โดยการหักดิบส่วนผู้ที่สูบบุหรี่ต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ